สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะคะมาดามบัต
ดิฉัน คุณคือบอย
และรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะ
แหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงถึงภาษาที่พาคุณไปหาหาหา เฮ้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  เฮ้ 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 เฮ้และได้สาระ วันนี้นะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดคือพยัญชนะท้ายที่อยู่ในตำแหน่งท้ายของพยางค์ มีทั้งหมด8มาตรา ฮะ8มาตรา คือ กบกดกบกงกล กลมเกยเกล
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอีชันนะคะก็จะมาเสนอเกี่ยวกับ วรรณยุกต์ค่ะวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์คือเครื่องหมายที่ใช้กำกับเสียงทำให้มีระดับเสียงที่แตกต่างกันนะคะซึ่งทำให้คำมีความหมายมากขึ้นค่ะ วรรณยุกต์นะคะมีทั้งหมด4รูป5เสียงค่ะ4รูป5เสียง4รูป5เสียง4รูป5เสียง เสียงโทเสียงเอกเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวาค่ะ
ยอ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 ย
หยุดค่ะคุณบอล
ยอ
หยุดค่ะคุณบอล
ยอ
หยุดค่ะคุณบอล
คุณแม่คะ เราจัดรายการนี้เพื่ออะไรคะ
เพื่อนะคะคุณบอลพูดให้ชัดๆหน่อยนะเราจัดรายการนี้ขึ้นเพื่อให้ผู้ที่อ่านไม่คล่องนะคะสามารถศึกษาหาความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะทาง YouTube นะคะโดยสามารถติดตามเราได้ที่
Thaieasy Channel
ย้ำอีกครั้งนะคะ Thaieasy Channel ค่ะ
ยอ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 ย
<laughs>